สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องมะลิ Channel คือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องไปเฮ็ดแกงจืด แตงกวาหมูสับค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ พระเอกของมื้อนี้ก็จะมีแตงกวาหมูสับค่ะ ก็จะมีหอมต้นหอมผักชี กระเทียมทุบแล้วก็คนอร์แกงจืดหมูค่ะ จะต้มน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่คนอร์ใส่รากผักชีลงไปค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียม ใส่บักแตงลงไปค่ะ ก็สิท่าให้บักแตงสุกก่อนค่ะ จั่งสิเอาหมูลงไปค่ะ แตงสุกแล้วเราก็ใส่หมูลงไปค่ะ เราสิปั้นเป็นก้อนน้อยน้อย เป็นก้อนเป็นก้อน หมูก็สุกแล้วนะคะเราก็จะปิดไฟไว้ ถ้าจักหน่อยเราจั่งสิเอาหอมลงค่ะ อันนี้ก็เย็นแหน่แล้วเราก็ใส่ผัก เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟ